วันนี้ พรรคเพื่อไทยก็มีข่าวดีนะครับ เนื่องจากว่ามีสมาชิก ได้มาสมัคร เป็นสมาชิกของพรรคเพื่อไทยนะครับก่อนอื่นผมต้องขอกล่าวแสดงการต้อนรับ
เอาโน้ตสมุดโน้ต
ท่านสมาชิกใหม่ทั้ง3ท่านนะครับ ทั้ง3ท่านถือได้ว่าเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถ นะครับ แล้วก็จะเป็นกำลัง ที่สำคัญของพรรคเพื่อไทยในอนาคต ที่จะได้มาสร้างพรรค เพื่อไทยให้มีความแข็งแกร่ง เพื่อให้พรรคเพื่อไทยนั้นเป็นอนาคตของประเทศในอนาคตนะครับ ผมขออนุญาตได้กล่าวถึงประวัติของแต่ละท่านนะครับ เพื่อให้ทางสื่อมวลชนแล้วก็ ประชาชนได้รับทราบนะครับท่านแรก ท่านสุธรรมแสงประทุมนะครับ ท่านเป็น อดีตเลขาธิการศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย เป็นผู้นำในการเคลื่อนไหวของนักศึกษาในเหตุการณ์ 6 ตุลา เป็นนักศึกษา1ใน 18 คนที่ถูกจับคุมขังถึง2 ปีนะครับ ร่วมกับนายสมศักดิ์เจียมธีรสกุล
ดร.
ท่านอาจารย์ธงชัย
ธงชัย
วินิจกุลนะครับแล้วก็ เป็นผู้ก่อตั้งพรรคไทยรักไทย เมื่อปี 2544 ครับ
41
41 นะครับ ในอดีตนั้นท่านเคยดำรงตำแหน่งที่สำคัญหลายตำแหน่งด้วยกัน ท่านเคยเป็นรองหัวหน้าพรรค ไทยรักไทย เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการทบวงมหาวิทยาลัย เป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ก็ถือได้ว่า ด้วยผลงานด้วยประวัตินะครับเป็นบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถอย่างยิ่ง อีกท่านหนึ่งนะครับท่านรองศาสตราจารย์ดร.กิตติ ลิ่มสกุล นะครับ ซึ่งท่านก็มีประวัติที่น่าสนใจนะครับเป็นอดีต อาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นอกจากนั้นแล้วท่านยังเป็นนักวิชาการอิสระ โดยสอนหนังสืออยู่ที่มหาวิทยาลัยไซทามะที่ประเทศญี่ปุ่น ท่านยังมีความเชี่ยวชาญด้านเศรษฐมิติระดับโลกนะครับ และที่สำคัญ ท่านเป็นหนึ่งใน 23 ท่านที่ได้ร่วมก่อตั้งพรรคไทยรักไทยในอดีต นะครับ ซึ่งสมัยที่เป็นพรรคไทยรักไทยนั้นท่านก็เป็นผู้หนึ่ง ที่ได้มีส่วนร่วมผลักดันแนวคิดในเรื่องสินค้าโอท็อปของประเทศไทย โดยนำเอาปรัชญาโอท็อป มาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ได้มาปรับใช้ให้กับประเทศไทยจนเป็นนโยบายของพรรคไทยรักไทย ในอดีตที่ผ่านมานะครับในปี 2544 นอกจากนั้นแล้วยังมีอีกท่านหนึ่งนะครับถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ ก็คือท่านเป็นลูกชายของท่านสุธรรม แสงประทุมนะครับเป็นคนรุ่นใหม่จบการศึกษา ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ จบรัฐศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับถือได้ว่า เป็นคนรุ่นใหม่ที่สนใจการเมืองและก็อยากจะมาสร้างพรรคเพื่อไทย ในฐานะที่เป็นคนรุ่นใหม่นะครับสำหรับในเรื่องนี้ ผมจะขออนุญาต สื่อและก็ ประชาชนทุกท่านนะครับ ให้ท่าน รองพิชัยนะครับและท่านภูมิธรรมได้ขยายความเพิ่มเติมนะครับ